สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันเสาร์นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายใกล้กับหาดพยูนบ้านฉางนะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศในช่วงกลางวันค่ะ ซึ่งเป็นกลางวันที่มีเมฆค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าก็ถือเป็นโอกาสอันดีเนาะไม่ร้อนมากค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมไปด้วยกันค่ะ เผื่อท่านไหนที่แบบว่ากำลังจะอยู่นอกบ้านกำลังจะตระเวนหาที่ดินในโซนบ้านฉางนะคะ ก็จะได้ดูไปด้วยกัน แล้วก็เผื่อท่านไหนจะเข้ามาเจอกันในตอนนี้ก็สามารถมาได้เลยนะคะตรงนี้อยู่ที่ซอยพยูนหกทับหนึ่งค่ะ ถ้ามาจากถนนพยูนนะคะ ให้มองซอยพยูนหกเนาะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาค่ะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจะเจอป้ายพยูนหกทับหนึ่งจะตรงกับพยูนหกพอดีค่ะ ขับเข้ามาสุดเส้นทางเลยค่ะก็จะมาเจอกับเส้นทางที่เป็นถนนดินลูกรังแบบนี้นะคะ แล้วก็ขับมาตามแนวถนนที่เราวางไว้ให้เลยค่ะ ถนนที่จากถนนสิ้นสุดที่โครงการที่สิ้นสุดที่ถนนคอนกรีตนะคะจะเป็นความกว้างที่แปดเมตรยาวมาจนถึงในโครงการก็จะเป็นแปดเมตรตลอดโครงการเลยนะคะ ท่านไหนที่กำลังขับรถอยู่ก็ลองเข้ามาดูได้ค่ะ รถเข้ามาได้สะดวกค่ะ สวนทางกันได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ถนนในซอยก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ประปรายแล้วนะคะ ไม่เหงาแล้วก็ไม่เปลี่ยวค่ะ ท่านไหนจะเข้ามาดูก็ยินดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงกลางวันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เรามีการแบ่งแปลงเอาไว้ประมาณแปดแปลงด้วยกันนะคะ แต่ละแปลงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่ขึ้นไปค่ะ แต่ว่ามีบางแปลงค่ะที่เป็นแปลงต้นต้นซอยต้นโครงการนะคะ อยู่ที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวาค่ะ ตรงนี้เราทำถนนสาธารณะที่แปดเมตร แล้วก็ไฟฟ้าประปาเราก็ขยายมาให้นะคะ ตรงนี้ใกล้หาดพยูนมากๆเลย แล้วก็ตรงถนนพยูนนะคะ ถือว่าเป็นถนนเส้นรองนะคะ จริงๆคำว่าเส้นรองหมายความว่าถ้าเส้นทางหลักของบ้านฉางก็จะเป็นถนนสุขุมวิทเนาะก็จะเป็นถนนที่มีผังผังเมืองสีแดงเป็นถิ่นที่แบบมีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นเป็นชุมชนหนาแน่นเป็นเขตพาณิชยกรรม ซึ่งมีทั้งตึกแถวมีทั้งตลาดอยู่มากมายเลยค่ะ แล้วก็ความหนาแน่นของผู้คนอยู่ตรงนั้นจะมากกว่า แล้วถนนถัดมาที่เป็นถนนเส้นเศรษฐกิจรองก็จะเป็นเส้นพลาเนาะซึ่งมีทั้งโรงเรียน มีทั้งสนามกอล์ฟมีทั้งร้านค้าร้านสะดวกซื้อต่างๆมากมาย เส้นถนนเส้นนั้นก็จะเริ่มหนาแน่นแล้ว ท่านไหนที่จะทำการค้าต่างๆ ถ้าเกิดจะเลือกถนนเส้นนั้นเป็นเป็นที่ตั้งร้านค้าที่ตั้งโชว์รูมอะค่ะ ก็ต้องสู้กับราคาหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะทำเลในปัจจุบันอะไม่ใช่เฉพาะทำเลที่เป็นทางกายภาพหรือไม่ใช่ทำเลที่เป็นสามารถมองเห็นมองเข้าถึงได้นะคะ ยังมีอีกทำเลนึงที่ลูกค้าต้องให้ความสนใจคือทำเลที่เป็นทำเลออนไลน์ พอเป็นทำเลออนไลน์ค่ะ เราสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าทุกกลุ่ม ทุกเวลาทุกช่วงเวลา ดังนั้นนะคะถนนเส้นถัดมาที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนก็จะเป็นถนนพยูนนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ รอบข้างถนนพยูนนะคะก็ยังมีพื้นที่ว่างยังมีพื้นที่ให้จับจองอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะท่านไหนที่มองการค้าระยะยาวมองหา การลงทุนที่แบบคุ้มค่ากับในเรื่องของ ทำเลในเรื่องของขนาดพื้นที่ค่ะตรงถนนพยูนก็เป็นอีกถนนหนึ่งนะคะที่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะทำให้หลายๆท่านเนี่ย ขาดเขาเรียกว่าไม่ไม่เป็นอีกทำเลหนึ่งเนาะที่จะทำให้เราสามารถสร้างกำไรหรือสร้างสร้างผลประกอบการหรือสร้างความจดจำให้กับการค้าของเราในระยะยาวค่ะเลยอยากให้ทุกคนมาลองมาดูที่ถนนพยูนด้วยเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้ในถนนพยูนนะคะก็จะเริ่มมีป้ายขายที่ดินมีป้ายเช่าที่ดินเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วก็ร้านค้าต่างๆก็เยอะขึ้นนะคะระหว่างกลางซอยถนนพยูนนะคะก็จะมีร้านสะดวกซื้อขึ้นมาแล้วหนึ่งที่นะคะแล้วก็อีกไม่ไม่นานค่ะก็จะมีอีกหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างกลางของถนนพยูนเช่นเดียวกันแต่ปัจจุบันนะคะท่านไหนที่ขับรถเส้นถนนพยูนนะคะก็จะรู้สึกว่าขับรถสะดวกมากขึ้นแต่ก็จะเริ่มมีผู้คนสัญจรไปมามากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะเพราะถนนเส้นนั้นมีโรงเรียนมีร้านอาหารมีวัดแล้วก็มีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นหลายๆที่นะคะดังนั้นถนนเส้นรองเส้นนี้ค่ะก็ยังถือว่าเป็นถนนที่น่าจับตามองแล้วก็มีโอกาสในการขยายตัวของที่อยู่อาศัยขยายตัวของการค้าค่อนข้างมากนะคะโอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูที่ดินแปลงนี้กันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศโดยรอบเป็นอย่างไรค่ะเผื่อท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสอบถามเราได้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูผังไปด้วยกันก่อนเนาะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเราอ่าเราเดี๋ยวเราขออนุญาตให้ดูผัง อันนี้คือผังแปลงนะคะผังแปลงของเราเนี่ยค่ะก็จะเริ่มเนี่ยจะเริ่มมาจากซอยพยูนหกทับหนึ่งฝั่งนี้นะคะท่านไหนที่เข้าขับเข้ามาจากซอยพยูนหกทับหนึ่งค่ะก็จะมาถนนเส้นนี้แหละค่ะแล้วก็เลียบมาจากกำแพงบ้านหลังนี้นะคะเนี่ยค่ะแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงขนาดสองร้อยแปดสิบเจ็ดค่ะนี่เลยนะคะสองร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวาแล้วก็ขับมาเรื่อยๆก็จะเป็นเนี่ยค่ะถนนในโครงการซึ่งเป็นถนนเส้นนี้แหละค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่เราแบ่งแปลงขนาดหนึ่งไร่นะคะนี่ค่ะเป็นขนาดตรงนี้แล้วก็เป็นแปลงละหนึ่งไร่หนึ่งไร่ยาวมาเรื่อยๆเลยนะคะแต่ละแปลงตรงนี้ค่ะเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเราวางเสาเขตไว้ให้เรียบร้อยแล้วท่านไหนที่เข้ามาค่ะก็สังเกตสังเกตเสาเขตสีแดงได้เลยนะคะสังเกตเสาเสาเขตสีแดงแล้วก็วัดระยะดูระยะได้เลยนะคะสะดวกมากๆเลยค่ะคืออันนี้ที่เราทำไว้อะค่ะเราก็อยากให้ท่านไหนที่เข้ามาดูเนาะไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นก็จะสามารถเห็นแนวแปลงได้ชัดเจนนะคะได้เห็นได้ชัดเจนเลยท่านไหนที่เข้ามาก็จะได้แบบว่าเอ้ยเลือกได้เลยค่ะว่าเออตรงนี้มันเหมาะไหมจะเอาตรงกลางดีหรือจะเอาตรงริมดีแบบนี้ค่ะก็สามารถเลือกได้นะคะท่านไหนที่แบบว่าเข้ามาดูตอนนี้ค่ะถ้าเกิดเข้ามาตอนนี้ก็มาเจอกันได้เลยนะคะเข้ามาที่ซอยพยูนหกทับหนึ่งค่ะใกล้กับหาดพยูนมากๆเลยเรายืนอยู่ตรงนี้เรายังสามารถมองเห็นตึกที่อยู่ริมหาดได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็น จริงๆทำเลตรงนี้เป็นถนนในซอยรองนะคะ ไม่ใช่ติดถนนหลักเนาะแต่ว่าก็จะเป็นซอยรองที่เราสามารถเชื่อมไปยังซอยหลักได้ เพราะว่าถนนที่เราทำในโครงการนะคะ เราสามารถทำเชื่อมไปที่ซอยพยูนสิบอีกถนนเส้นหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้แบบว่าท่านไหนที่เข้ามารู้สึกว่าเข้ามาในซอยตันนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะไม่ใช่ซอยตัน แม้ว่าเป็นถนนเส้นใหม่ที่เราตัดผ่านแปลงที่ดินตัดผ่านแปลงที่เราทำแบ่งขายค่ะ ก็เป็นสามารถที่จะข้ามไปยังถนนซอยพยูนสิบได้นะคะ ซึ่งตรงพยูนสิบอะค่ะปัจจุบันนะคะ ตรงนั้นก็จะเริ่มมีโครงการบ้านจัดสรรเกิดขึ้นแล้วนะคะนี่แหละค่ะที่อยู่อาศัยก็เริ่มคืบคลานมานะคะ ดังนั้นท่านไหนที่มองหาความคุ้มค่าค่ะ แปลงนี้คุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของในตอนนี้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โดยรวมกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ นี่เป็นพื้นที่โดยรวมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางวันเนาะที่ไม่ค่อยมีแดดค่ะ มีเมฆเยอะๆแบบนี้แหละค่ะ เราจะได้ไม่ต้องกางร่มนะคะ นี่ค่ะพาทุกคนมาดู เมื่อคืนฝนตกนะคะ ก็เนี่ยค่ะเห็นร่องรอยของ การไหลของน้ำฝนไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้เราก็จะแจ้งทุกคนเสมอ แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นพื้นที่จริงเสมอๆว่าตรงนี้เป็นที่เนินนะคะ เป็นที่เนินหลังเต่า เวลาที่ฝนตกอะค่ะ ก็จะตกลงไปที่แบบโอเคนะคะเวลาฝนเยอะๆเนาะมันก็จะไหลลงที่ต่ำใช่ไหมคะ ซึ่งของเราเนี่ยเวลาน้ำขังเยอะๆอะมันก็จะไหลลงไปพื้นที่ข้างเคียงหมดเลยนะคะ ก็จะไม่ได้อยู่ที่เราเพราะว่าของเราอ่ะมีระดับที่สูงกว่าดังนั้นน่ะปลอดภัยจากน้ำท่วมแน่นอนค่ะ แต่ว่าแต่ว่าอีกมุมนึงนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ ก็อาจจะซีเรียสว่า ตำแหน่ง ระดับดินของในพื้นที่ที่เราซื้อ มันไม่ควรจะต่ำกว่าระดับดินที่เป็นถนนหน้าแปลงใช่ไหมคะ ใช่ ถ้าท่านไหนซีเรียสแบบนั้นค่ะ ก็สามารถปรับดินเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ถนนที่เราทำอะค่ะ เราเอาดินลูกรังใหม่มาลงเนาะพอเป็นดินลูกรังใหม่มันก็เลยทำให้ระดับถนนพื้นถนนนะคะ ก็จะสูงกว่าพื้นดินด้านใน แล้วเดี๋ยวเราทำคอนกรีตขึ้นมาก็จะสูงขึ้นมาอีกประมาณสิบห้าเซนประมาณนี้ค่ะ ก็ท่านไหนที่แบบว่าต้องการให้ระดับดินของตัวเองเพิ่มสูงสูงกว่าระดับถนนก็อาจจะต้องถมเพิ่มนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้ามองในมุมของว่านะกลัวน้ำท่วมอ่ะไม่มีแน่นอนนะคะ ตรงนี้คือพยูนนะคะ แล้วก็ใกล้หาดพยูนแล้วก็มีคลองพยูนที่จะรองรับน้ำที่จะไหลลงทะเลนะคะ แม้ว่าตรงนี้ไม่ได้อยู่ใกล้หาดพยูนอ่าไม่ได้อยู่ใกล้คลองพยูนแต่ว่าในกรณีที่น้ำเยอะๆอะค่ะ ก็จะมีแหล่งน้ำมีคลองน้ำรองรับน้ำเพื่อจะไหลลงสู่ทะเลได้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมค่ะ ฝั่งนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่เราแบ่งขาย โซนละหนึ่งไร่แปลงละหนึ่งไร่นะคะเนี่ยเป็นถนน ถนนที่เรา ทำไว้แปดเมตรนะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ เผื่อท่านไหนที่เข้ามาดูนะคะ จริงๆอ่ะเราทำแนวเสาเขตสีแดงไว้ตลอดตลอดโครงการเลยนะคะ เพราะว่าเรามีโครงการที่เราจะแบ่งทั้งหมดเลยละค่ะ แต่ว่าเราต้องทำทีละส่วนนะคะ ทีละส่วนหมายถึงตรงนี้เป็นโครงการแรกนะคะ ก็จะได้อยู่ที่แปด แปดแปลง ส่วนที่เหลือก็ในกรณีที่ลูกค้าอยากได้มากกว่าแปดเนาะค่ะ สามารถเลือกได้เป็นสิบ สิบสอง สิบสามไร่ได้นะคะ เพราะโซนนี้ค่ะ พอเรา พอเราขยายขยายประปาเข้ามาแล้วก็จะพร้อมให้ลูกค้าได้สร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ แต่ลูกค้าที่จองแล้วทั้งหมดนะคะ ก็สะดวกใจแล้วก็มั่นใจได้นะคะ เพราะว่าไฟฟ้าประปาเราจะขยายเข้ามาให้นะคะ ส่วนถนนเส้นนี้นะคะ ส่วนถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่แบบว่าเชื่อมไปยังถนนซอยพยูนสิบนั่นเอง แต่ว่า อยู่ติดกับโครงการเราจะมีความกว้างเพียงแค่สี่เมตรเนาะเพราะว่าดั้งเดิมดั้งเดิมเดิมทีอะค่ะ ตรงนี้เป็นถนนพระราชจำยอม ที่มีการเซ็นเอกสารที่มีการจดทะเบียนเรียบร้อยที่สำนักงานที่ดินนะคะ มีความกว้างที่สี่เมตรค่ะ แล้วก็ยาวไปจนถึงถนนสาธารณะด้านหน้านะคะ แล้วก็เชื่อมไปที่ซอยพยูนสิบนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็สามารถสัญจรไปมา เราจะบอกเสมอว่าตรงนี้เราถือว่าให้ลูกค้าเป็นเส้นทางรองนะคะ เพราะว่ายังสามารถสัญจรไปมาได้ไม่มีโอกาสที่จะปิดแน่นอนนะคะ แล้วก็พอเข้ามาตรงนี้ค่ะ นี่เลยเป็นโครงการของเรานะคะ ค่ะเผื่อท่านไหนที่จะเข้ามาดูนะคะ ก็จริงๆอ่ะสามารถที่จะขับรถไปทางนี้ได้นะคะ แต่ว่าแค่ถนนบางส่วนเนาะด้วยด้วยฝนตกแล้วก็น้ำอะค่ะ ไหลไหลค่อนข้างเยอะ ก็จะเซาะหน้าดินออกไปหน่อย ถ้าเป็นรถเก๋งอาจจะลำบากหน่อย บางช่วงนะคะ แค่ช่วงเดียวเนาะเดี๋ยวเราพาเดินไปดู แต่ช่วงอื่นๆก็สะดวกค่ะ เพราะว่ามีผู้รับเหมาที่เขากำลังทำโครงการบ้านจัดสรรอยู่นั้นนะคะเขาทำตอนนี้กำลังขึ้นรั้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีบ้านตัวอย่างเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เรียกได้ว่าลูกค้าเนี่ยค่ะ เรามาจับจองก่อนเนี่ย เราก็ถือเป็นผู้บุกเบิกเลย อะค่ะ แค่มีช่วงนี้เท่านั้นเองอะค่ะ ที่แบบว่าเอออาจจะขรุขระหน่อยนะคะ ถนน หลุดจากตรงนี้ไปก็สะดวกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นต่ำนิดนึงนะคะ แค่นี้เองเนาะถ้าไหนที่มารถเก๋งก็เนี่ยค่ะ ก็จะเจอหลุมตรงนี้หน่อยเดียว นอกนั้นก็สามารถสะดวกได้นะคะ ตรงนี้ตรงที่โครงการของเราเนี่ยเราทำเป็น แปลงย่อยนะคะ แปลงละหนึ่งไร่นะคะ ท่านไหนที่เข้ามาก็สามารถที่จะเลือกได้เลย เดี๋ยวเราจะมีจะมีผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะ หลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะใส่ผังแปลงไว้ให้ค่ะเผื่อท่านไหนจะได้เลือกได้อย่างชัดเจนนะคะ เลือกได้อย่างชัดเจนค่ะ นี่เลย โอเค เนี่ยค่ะ ก็สะดวกมากๆ เนี่ยค่ะ นี่คือเป็นพื้นที่โดยรอบค่ะ พื้นที่โดยรอบเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะหลังคาสีแดงนั่นก็คือเป็นหลังคา ที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ สะดวกมากๆค่ะ สะดวกตรง วิวทิวทัศน์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จริงๆเราอยากจะเอ่อเราก็จะพยายามชูโรงเสมอว่า หรือว่าให้ความสำคัญกับราคาเสมอค่ะ เพราะว่าราคาในโซนบ้านฉางปัจจุบันเนี่ย ราคาที่ดินเนี่ยนะคะ ในโซนฝั่งทะเล โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะประมาณถ้าเกิดแปลงใหญ่ๆไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นสามล้านห้าแสนขึ้นไปแล้วเนาะไม่ค่อยมีแปลงเล็ก ทีเนี้ยพอแปลงเล็กเรามาทำสามล้านต่อไร่เนี่ยเราก็เลยมองว่ามันคุ้มค่าในเรื่องของราคาที่ลูกค้าจะจับจองนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการแบ่งแยกโฉนดการนำสาธารณูปโภคเข้ามาเนี่ย เป็นหน้าที่ของทางเราเองนะคะ ดังนั้นก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจค่ะ ความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้ก็จากราคาที่เพียงไร่ละสามล้านนี้แหละค่ะที่ลูกค้าจะได้จับจองพื้นที่กว้างๆแล้วก็ในทำเลที่เงียบสงบแบบนี้นะคะ แล้วก็ใกล้กับทะเล แล้วก็มีโอกาสที่อนาคต จะสามารถสร้างกำไรได้ เป็นหลายหลายๆเท่าเลยก็ว่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของที่ดินแบ่งขายนะคะ ท่านไหนที่ ท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ หรือท่านไหนที่ยังไม่ได้มี ไม่ได้มีโครงการที่จะซื้อที่ดินค่ะ เข้ามาดูแปลงนี้ก่อนนะคะ อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ค่ะ จากบรรยากาศ จากทำเล จากถนน จากสภาพแวดล้อมนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ซอยพยูนหกทับหนึ่งนะคะ ซอยพยูนหกทับหนึ่ง นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเป็นแบบนี้ นี่คือแนวถนนนะคะ เป็นแนวถนนที่ทำไว้ให้เพื่อให้รถเข้ามาได้สะดวกค่ะ แต่ว่ายังยังจะปรับปรุงอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นคอนกรีตเนาะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นคอนกรีตให้ค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ ท่านไหนที่เข้ามาก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ ก็คือวิธีสังเกตแต่ละแปลงนะคะ ก็จะมีเสาเขตสีแดงแบบนี้ไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ เราทำไว้ให้อย่างชัดเจน ลูกค้าสามารถเข้ามาแล้วก็เลือกเลือกได้เลยค่ะ ว่าชอบแปลงตำแหน่งไหน โซนไหนนะคะ นี่คือโซนที่เราจะ แบ่งขายรอบแรกนะคะ ก็คือเป็นโซนเนี้ยตั้งแต่เข้ามาในหน้าโครงการค่ะ ก็เหลียวหันมองในด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะหันหน้าแปลงไปด้านทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกก็คือฝั่งนี้เนาะ แล้วก็โซนเนี้ยถ้าเกิดขับตรงไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทะเลหาดพยูนนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นที่ดินที่เราแบ่งขายตรงนี้ค่ะ ท่านไหนที่ เอ่อ กำลังมองหาความคุ้มค่าค่ะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ขอส่งเข้าประกวดนะคะ เข้าประกวดอีกแปลงหนึ่งค่ะ นี่เลย โอเคค่ะเผื่อท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาที่ส่งข้อความมาได้หรือว่าจะโทรหรือไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าเพจได้เลยค่ะ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ค่ะ ยินดีรับฟังข้อเสนอของทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ยินดีรับนายหน้าด้วยนะคะ แปลงนี้ท่านไหนที่มีเพื่อนแนะนำมีญาติแนะนำแปลงนี้นะคะ สามารถที่จะแนะนำมาได้เลยค่ะ เรามีค่าคอมให้ ดีๆเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะ สนใจแปลงนี้ก็สอบถามเรามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมกันค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูในช่วงกลางวัน เป็นช่วงกลางวันที่แบบว่า ไม่แดดเท่าไหร่ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลมพัดสบายๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้หาดพยูนบ้านฉางนะคะ เราทำแปลงขนาดหนึ่งไร่ มีบางแปลงอ่ามีน้อยกว่าหนึ่งไร่อยู่หนึ่งแปลงนะคะ ก็เป็น สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ เผื่อท่านไหนที่แบบว่ามีงบไม่ถึงสามล้านนะคะ แต่ว่า สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวาเนี่ยเราขายอยู่ที่สองล้านแปดนะคะ ลูกค้าเพิ่มอีกแค่สองแสน ก็ได้ถึงได้เนื้อที่เพิ่มอีกเป็นร้อยตารางวาเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหาความคุ้มค่า ก็เลือกที่แปลงที่หนึ่งไร่ได้เลยค่ะ ไร่ละสามล้านนะคะนี่เลยนี่คือผังแปลงค่ะสวยๆเลย แต่ละแปลงเนี่ยค่ะมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เมตรนะคะ แล้วก็ด้านลึกอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า เมตรค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญถนนหน้าหน้าแปลงเนี่ยนอกจากจะเข้าทางซอยพยูนหกทับหนึ่งแล้วนะคะ ยังสามารถไปที่ซอยพยูนสิบได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าไม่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 เป็นซอยตันนะคะ เป็นซอยที่อนาคตเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้หมดนะคะ ไม่ว่าเราจะมาจากทางพลาหรือทางถนน เลียบทะเลนะคะ หรือจะมาจากทางพยูนก็แล้วแต่ค่ะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เช่นเดียวกันค่ะ อนาคตถ้าเกิดว่าเรามีทางเลือกนะคะ ก็จะทำให้เราเดินทางไปที่ต่างๆ ในพื้นที่บ้านฉางได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะห่างจากสนามบินอู่ตะเภาประมาณแค่ สิบ นาทีเองนะคะ ก็จะถึงพื้นที่อู่ตะเภาแล้วนะคะ ซึ่งในอู่ตะเภาปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเริ่มมีผู้รับเหมาต่างๆ เข้ามาแล้วนะคะ เพราะก็จะเริ่มมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ภายในสนามบินที่เป็นโครงการของภาครัฐนะคะ แล้วก็ที่เพิ่งเซ็นสัญญาไปก็จะเป็นเรื่องของทางด่วนเนาะที่จะเชื่อมเข้าไปยังสนามบินอู่ตะเภาเชื่อเถอะค่ะว่าสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ภายในสนามบินเนี่ยมีเป็นหลายพันไร่เลยค่ะ เขาก็จะมีพื้นที่ในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้อีกเยอะดังนั้นนะคะ พื้นที่รายล้อมตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนผู้คนที่จะมาที่สนามบินอู่ตะเภาเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าท่านไหนมองเห็นความคุ้มค่าระยะยาว หรือมองหาการลงทุนระยะยาวในที่ดินนะคะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่อยากให้เข้ามาดู แล้วก็อยากให้เป็นเจ้าของสักหนึ่งไร่นะคะ เราทำแปลงละหนึ่งไร่ค่ะไร่ละสามล้านเท่านั้นเองนะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อเรามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ